สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนเลยนะครับผม มาพบกับครูเบิร์ตเหมือนเดิมนะครับ ในรายวิชาศิลปะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของประโยชน์และคุณค่าของงานทัศนศิลป์นะครับ ว่าจะมีประโยชน์ยังไงกับชีวิตประจำวันบ้างนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ความหมายนะครับของประโยชน์และคุณค่าของงานทัศนศิลป์นะครับ งานทัศนศิลป์เป็นงานศิลปะที่รับรู้ได้ด้วยการมองเห็น เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มาตั้งแต่โบราณเลยนะครับผม เห็นได้จากหลักฐานของมนุษย์ในยุคหินนะครับ ในสมัยก่อนเลย จะเห็นในการเขียนผนังถ้ำ ซึ่งภาพที่เขียนออกมานะครับ ก็จะเป็นภาพลักษณะที่มี2มิตินะครับผม แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆนะครับ ของคนในยุคนั้นนะครับผม งานทัศนศิลป์มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของคนในสังคม ช่วยให้เราได้รับรู้และเข้าใจความงามสิ่งต่างๆรอบตัว และสามารถนำมาประยุกต์เป็นงานศิลปะ รวมถึงงานออกแบบประเภทต่างๆนะครับ ตัวอย่างเช่น เครื่องแต่งกายนะครับ งานศิลปะจะมาเกี่ยวกับเครื่องแต่งกาย โดย การประดิษฐ์ต่างๆนะครับ ในเครื่องแต่งกายให้มีความเป็นเอกลักษณ์ของไทยมากยิ่งขึ้นนะครับผม หรืออาจจะเป็นการออกแบบในชุดต่างๆ ที่ไม่ใช่ชุดที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยก็ได้นะครับ ชุดราตรีชุดการประกวดต่างๆนะครับผม ต่อไปจะเป็นในเรื่องของเครื่องประดับนะครับผม เครื่องประดับก็มีส่วนในงานของศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างเช่นการออกแบบในเรื่องของกำไลนะครับ กำไลข้อมือมีการประดับเพชรประดับมุก ประดับอะไรเข้าไปนะครับ ให้เกิดความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือจะเป็นสร้อยคอนะครับ ก็มีการประดับมีการออกแบบมีการนำแนวคิดทางศิลปะนั้นมาประกอบให้เกิดเป็นชิ้นงานที่มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อไปในเรื่องของเครื่องใช้ในบ้านนะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับเครื่องใช้ในบ้านนะครับ อย่างเช่นการออกแบบโต๊ะเก้าอี้ที่ให้ดูมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้เหมาะกับยุคในสมัยสังคมปัจจุบันนะครับ หรืออาจจะเป็นการออกแบบในด้านงานของสถาปัตยกรรมนะครับ ที่จะเป็นการออกแบบเกี่ยวกับลายของผนังโคมไฟต่างๆนะครับ ให้ดูแตกต่างจากตึกธรรมดานะครับ ผมจากห้องโถงธรรมดาให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ศิลปะมาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ งานทัศนศิลป์จึงมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของคนเราในด้านต่างๆ ดังนี้นะครับ 1. ให้ความเพลิดเพลิน ให้ความเพลิดเพลินยังไงนะครับผมอย่างเช่นในงานจัดนิทรรศการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานทางด้านของจิตรกรรม ที่เป็นภาพวาดนะครับ หรือสถาปัตยกรรม นะครับ หรือประติมากรรมต่างๆนะครับ เมื่อเราดูงานศิลปะเราก็จะมีความรู้สึก เพลิดเพลิน มีความสุขใจขึ้นมานั่นเองนะครับ อย่างตัวอย่างภาพนี้นะจะเป็นการนำเอาวัสดุเหลือใช้ต่างๆนะครับ มาประกอบ ต่อเติมแต่งเติมโดยใช้ความคิดทางด้านศิลปะกระบวนการทางด้านศิลปะนะครับ รวบรวมออกมาเป็นชิ้นงานใหม่ ขึ้นมา1ชิ้นนะครับ ผมให้มีความแปลกใหม่โดดเด่นนะครับ หรือจะเป็นการวาดภาพ ซึ่งแตกต่างจากการวาดภาพเดิมคือเป็นการวาดภาพ3มิติ ซึ่งจะทำให้ดูเห็นเหมือนมีปลาสองฝั่งเห็นไหมครับนักเรียนทางด้านซ้ายทางด้านขวาจะเห็น ว่าเหมือนปลานั้นลอยออกมาจากภาพ จากกรอบที่เราใส่ไว้เข้าไปนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับประโยชน์ด้านที่2นะครับให้ความปิติยินดี ยังไงนะครับก็ให้ความปิติยินดีในด้านของให้ความรู้สึก มีความสุขความรู้สึกดีเพราะเป็นงานทัศนศิลป์นะครับเป็นงานที่ทำให้เห็นคุณค่าด้านความงาม เมื่อ ผู้ที่มาชมนะครับได้ดูหรือชื่นชมแล้ว มักจะมีความสุขและมีความรู้สึก ผ่อนคลายนั่นเองนะครับ อันนี้คือภาพตัวอย่างนะครับที่ใช้งานศิลปะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับทำให้ ดูแล้วมันสบายตามากยิ่งขึ้นนะครับผมหรืออาจจะเป็นในเรื่องของรูปปั้นช้างเห็นไหมครับที่ จะไม่ใช่เป็นช้างธรรมดาเป็นช้างยืนธรรมดาอันนี้อาจจะมี ลูกเล่นนิดหน่อยนะครับให้ดูแตกต่างแหวกแนวให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับดูแล้ว มีอะไรที่มันมากขึ้นกว่าเดิมขึ้นไปนั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับประโยชน์ ด้านที่3นะครับคือให้ความภาคภูมิใจนะครับ ให้ความภาคภูมิใจยังไง คือศิลปินหรือผู้สร้างผลงานศิลปะนะครับมักจะมีความสุขหรือความภูมิใจในผลงานของตนเองนะครับเช่น คนไทยเรามักจะมีความสุขที่เป็นเจ้าของ ภาพวาดที่มีความอ่อนช้อยงดงามแสดงถึงความเป็นไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของประเทศนะครับผม เช่นนะครับภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่นักเรียนจะเห็นได้ตามวัดวาอารามทั่วไปนะครับที่จะเป็นวาดภาพลายไทยลายวิจิตรสวยงามนะครับหรืออาจจะเป็น ภาพของลายไทย ที่มีการตกแต่งในชิ้นงานต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้คือภาพตัวอย่างของจิตรกรรมฝาผนังนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ลายเส้นของไทยเรานั้นจะมีความอ่อนช้อยงดงามและมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากนะครับ โดยการนำภาพลายไทย ประเภทต่างๆนี้นะครับ ลายกนกลายอะไรต่างๆ มาประดับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเป็นลายเอกลักษณ์เฉพาะ ของชาติไทยเรานั่นเองนะครับ ต่อไปประโยชน์นะครับ ด้านที่ 4 เลยครับ ประโยชน์ด้านที่ 4 ก็คือให้ความสะดวกสบาย นะครับ งานทัศนศิลป์บางประเภทให้ประโยชน์การใช้สอยต่างกันนะครับ เช่น การออกแบบมานั่งในสวนสาธารณะหรือริมถนน การออกแบบเครื่องใช้ภายในบ้านต่างๆนะครับ ให้มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตัวอย่างภาพนะครับ จะเป็นภาพของ เก้าอี้นั่งให้สังเกตที่เก้าอี้นั่งนะครับ จะมีความ สะดวกสบายเหมือนจะเป็นเก้าอี้ที่ปรับเอนนอนได้ เป็นเก้าอี้ไว้นอนได้อย่างนี้นะครับผม หรือจะเป็นเก้าอี้ ที่ไม่ใช่เป็นเก้าอี้นั่งธรรมดา เราอาจจะตกแต่งให้เป็นเก้าอี้ที่นักเรียนดูนะครับ สามารถ ยังไงครับ เอนโยกย้ายได้นะครับผม สามารถเอนเอียงได้เหมือนม้ากระดกอะไรอย่างเงี้ย นะครับผมนี่คือประโยชน์ในด้านการออกแบบนะครับ ในของเครื่องใช้นะครับผม ต่อไปประโยชน์ด้านที่ 5 นะครับ จะเป็นให้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ นักเรียนว่ามันเกี่ยวข้องไหมศิลปะกับเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกันยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน งานทัศนศิลป์นะครับ ที่ให้ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจ ส่วนใหญ่เป็นงานฝีมือที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ นะครับ เช่น ตุ๊กตาชาววัง หัวโขน อย่างนี้นะครับ ซึ่งชาติอื่นไม่มีแน่นอนนะครับผม ซึ่งเป็นผลงานเหล่านี้นะครับ สามารถนำมาเป็นสินค้าเพื่อจำหน่าย ภายในประเทศหรือต่างประเทศได้นะครับ ถึงบอกว่าเป็นประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งทำรายได้ส่วนหนึ่งให้กับประเทศเราได้เลยนะครับผม อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับ ภาพหัวโขน นะครับ ซึ่งชาวต่างชาติมาที่ไทยนี่จะซื้อกลับกันไปเยอะมากเลย เพราะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับ ที่ประเทศไทยนะครับผม หรือจะเป็นการนำเครื่องใช้ หรือนำเครื่องตกแต่งอะไรก็ได้อื่นๆนะครับ มาประดับ เขียนลายไทยลงไป ลงรักปิดทอง ลงสีทอง ลงอะไรเข้าไปนะครับ ให้มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งชาติอื่นไม่มีนะครับผม หรืออาจจะมีแต่ก็ จะไม่ใช่ลายแบบเรานะครับ จะเป็น ไม่ใช่ลายเอกลักษณ์เฉพาะของชาติไทยเรานะครับผม ซึ่งเป็นลายไทยนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับประโยชน์นะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ให้ประโยชน์ทางด้านการสื่อสารนะครับ ให้ประโยชน์ทางด้านการสื่อสารยังไง นะครับผม เช่น แผ่นป้ายต่างๆ แผ่นป้ายจราจรเห็นไหมครับ ให้เกิดการสื่อความหมายเข้าใจในทาง เดียวกัน ทิศทางเดียวกัน คือมองปุ๊บจะเห็นเลยว่า ทุกคนมองจะเข้าใจเลยว่า อ๋อ อันนี้เขาจะสื่อความหมายอย่างนี้นะ เป็นความหมายอย่างนี้ในลักษณะที่ตรงกันนะครับผม และบางผลงานยังสามารถใช้สื่อสารให้ชาวต่างชาติได้รับรู้และจดจำเกี่ยวกับประเทศไทย เช่น พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท หรือพระปรางวัดอรุณเป็นต้นนะครับ อันนี้มาดูนี่ก่อน ป้ายจราจรที่บอกว่าเป็นสัญลักษณ์ในการสื่อความหมายในทิศทางเดียวกันให้ตรงกันนะครับ ทั่วโลกทั่วประเทศใช้เหมือนกันหมดเลย อย่างเช่น ห้ามเลี้ยวซ้าย ห้ามเลี้ยวขวา ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา หรือให้หยุด อะไรอย่างเงี้ยครับ ห้ามกลับรถ จำกัดความเร็ว ความสูง อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นต้นเนาะ ซึ่งมองแล้วเราจะเข้าใจในทิศทางตรงกันเลยว่าเขาสื่อความหมายอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นภาพพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเลยนะครับ ซึ่งชาวต่างชาติมาก็มักจะมาเยี่ยมเยียนที่นี่นะครับ พระปรางวัดอรุณก็เหมือนกันนะครับ ในยามค่ำคืนก็จะประดับตกแต่งด้วยไฟสวยงามอย่างนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นประโยชน์คร่าวๆเนาะ ในงานทัศนศิลป์ว่ามีประโยชน์กับเรากับประเทศชาติกับยังไงนะครับ ผมจริงๆมันมีประโยชน์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลย แต่ยกโดยคร่าวๆไว้ประมาณนี้เนาะ นะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ส่งท้ายคลิปนิดนึง ในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับ บอกไว้เสมอเลยว่าให้นักเรียนระวังตัวดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ออกไปข้างนอกอะไรก็กลับเข้ามาล้างมือใส่แมสนะครับ เวลาออกไปข้างนอกสัมผัสหยิบจับอะไรพกแอลกอฮอล์ไว้นะครับ ฉีดตลอดเวลานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ติดกันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย เราต้องช่วยกันนะครับ เราจะได้กลับมาเรียนกันได้ตามปกติเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ในเรื่องของใบงานที่ครูให้ไปก็ให้นักเรียนส่งกลับมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ส่งกลับเป็นภาพถ่ายอย่างเดียวนะ ภาพถ่ายส่งกลับก็ได้ แต่ว่าต้องมีชิ้นงานจริงๆนะครับ ไว้เจอกันยังไงหรือมีนัดหมายในการส่งยังไงนะครับ รอสถานการณ์คลี่คลายก็เอาใบงานมาส่งครูด้วยเนาะ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับผม นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ครูด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ